อิสราเอลเปิดฉากโจมตีตอบโต้อิหร่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่อิสราเอลประกาศว่าจะล้างแค้นหลังจากที่อิหร่านยิงขีปนาวุธพิสัยไกลถล่มอย่างหนักหน่วงเข้าไปยังพื้นที่ของอิสราเอลเมื่อกี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกองกำลัง IDF กองทัพอิสราเอลเรียกปฏิบัติการครั้งนี้ว่าวันแห่งการสำนึกผิด ซึ่งกองทัพอิสราเอลยังกล่าวอีกว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศอิสราเอลหลายสิบลำรวมถึงเครื่องบินขับไล่เครื่องบินเติมน้ำมันเชื้อเพลิงกลางอากาศเครื่องบินสอดแนมเข้าร่วมปฏิบัติการที่ซับซ้อนซึ่งอยู่ห่างจากอิสราเอลออกไปประมาณไม่ต่ำกว่า 1,600 กิโลเมตรนะครับซึ่งเครื่องบินทั้งหมดกลับบ้านอย่างปลอดภัยและไม่มีเครื่องบินลำไหนของกองทัพอากาศอิสราเอลได้รับความเสียหายกองทัพอิสราเอลพุ่งเป้าไปที่ฐานทัพทางทหารเชิงยุทธศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานผลิตและปล่อยโดรนและขีปนาวุธพิสัยไกลตลอดจนฐานยิงป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านซึ่งทางกองทัพอากาศอิสราเอลกล่าวว่าการโจมตีดังกล่าวทำให้กองทัพอากาศของอิสราเอลมีอิสระในการโจมตีทางอากาศในอิหร่านมากขึ้นและยังมีกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขวางซึ่งสามารถทำให้กองทัพอากาศอิสราเอลสามารถที่จะไปโจมตีได้ถึงดินแดนของอิหร่านได้ในอนาคตนะครับถ้าหากจำเป็นรายงานเหตุระเบิดใกล้กรุงเตหะรานเริ่มปรากฏขึ้นในเวลาประมาณ 2:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นโดยกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลออกแถลงการทันทีนะครับยืนยันว่ากำลังโจมตีไปยังพื้นที่ของอิหร่านเพื่อเป็นการตอบโต้แล้วก็แก้แค้นหลังจากที่อิหร่านยิงขีปนาวุธพิสัยไกลเข้ามายังดินแดนของอิสราเอลเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นเป็นระลอกหลายครั้งตลอดระยะเวลาหลายชั่วโมงในพื้นที่ต่างๆของอิหร่านโดยที่สาธารณรัฐอิสลามได้ปิดน่านฟ้าชั่วคราวนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีศักยภาพในการตอบโต้การโจมตีดังกล่าวเลยแม้มีรายงานว่าการโจมตีในพื้นที่เตหะรานคาราตอิสฟาฮานและชีรัต ซึ่งการโจมตีระลอกแรกมีเป้าหมายไปที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านนะครับซึ่งมันเป็นสไตล์ของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่พวกเขาจะต้องถล่มโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูก่อน เพื่อที่ฝูงเครื่องบินรบของพวกเขา จะได้โจมตีเป้าหมาย ของศัตรูได้อย่างอิสระหนักหน่วงแล้วก็เต็มที่แล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าฝูงเครื่องบินรบเครื่องบินโจมตีของอิสราเอลจะสามารถปฏิบัติการได้อย่างอิสระระหว่างปฏิบัติการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับและเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการโจมตีเพิ่มเติมในอนาคตหากอิหร่านตอบโต้ขณะที่ปฏิบัติการดังกล่าวกำลังดำเนินอยู่นะครับสื่อของซีเรียรายงานว่าอิสราเอลโจมตีฐานทัพหลายแห่งทางตอนใต้แล้วก็ตอนกลางของประเทศซึ่งอาจดำเนินการ เพื่อให้กองทัพอากาศของอิสราเอลสามารถปฏิบัติการในอิหร่านได้อย่างอิสระมากขึ้นการโจมตีดังกล่าวนะครับอิสราเอลโจมตีไปยังโรงงานผลิตโดรนและขีปนาวุธพิสัยไกลโรงงานที่ใช้ในการโจมตีอิสราเอลเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรวมทั้งสถานที่ที่ใช้ในการยิงอาวุธดังกล่าว เพื่อเป็นการตอบโต้อิหร่าน หลังจากที่อิหร่านได้ยิงขีปนาวุธเข้าไปยังดินแดนของอิสราเอลเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งอิหร่านยืนยันว่าการโจมตีของอิสราเอลมีเป้าหมายที่ฐานทัพทางทหารในกรุงเตหะรานและก็พื้นที่อื่นๆของประเทศแต่ระบุว่าการโจมตีดังกล่าวสร้างความเสียหายได้ในระดับจำกัดนะครับและระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านสามารถที่จะตอบโต้การโจมตีเหล่านั้นได้สำเร็จ เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งข้อกล่าวอ้างดังกล่าวถูกอิสราเอลกล่าวว่าไม่เป็นความจริงนะครับพวกเขาสามารถที่จะโจมตีจุดยุทธศาสตร์หลายแห่งในอิหร่านได้อย่างอิสระ และไม่มีเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศอิหร่านขึ้นมาปกป้องน่านฟ้าของอิหร่านเลยนะครับ นอกจากนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่เครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่เครื่องบินโจมตีของอิสราเอลได้เลยแม้แต่ลำเดียวนะครับซึ่งทางกองทัพอากาศอิสราเอลยืนยันว่าเครื่องบินรบที่ส่งไปโจมตีในดินแดนของอิหร่านทุกลำกลับบ้านอย่างปลอดภัย โดยการโจมตีล่าสุดที่ผ่านมานะครับอิหร่านเปิดเผยว่ามีทหารของกองทัพอิหร่านเสียชีวิตจำนวน2นายทางด้านกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกล่าวว่ารัฐบาลของอิหร่านและกลุ่มตัวแทนในภูมิภาคได้โจมตีอิสราเอลอย่างไม่ลดละมาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม โดยมีการโจมตีถึง 7 แนวรบนะครับซึ่งหมายความว่าขณะนี้ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือว่า IDF กำลังทำสงคราม กับกองกำลังติดอาวุธถึง 7 แนวรบนะครับหรือ 7-1 ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกบฏฮูตี ฮามาส ฮิสบอลเลาะห์ และกลุ่มติดอาวุธอีกหลายกลุ่มนะครับในอิรักรวมไปจนถึงการโจมตีโดยตรงจากดินแดนของอิหร่านเช่นเดียวกับประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยอื่นๆทั่วโลกนะครับรัฐบาลอิสราเอลมีสิทธิและก็หน้าที่ในการตอบโต้ศัตรูของพวกเขาหลังจากการโจมตีกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากำลังประเมินการตอบโต้ของอิหร่านที่อาจเกิดขึ้น ต่อการโจมตีครั้งนี้นะครับแต่ถึงขณะนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางปฏิบัติสำหรับพลเรือนกองทัพอิสราเอล กล่าวเสริมว่าศักยภาพในการป้องกันและโจมตีของกองทัพได้รับการระดมกำลังอย่างเต็มที่และกองทัพ จะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องรัฐอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลทางด้านพลเรือเอกดานิเอลฮากาลีโฆษกกองกำลัง IDF กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกล่าวในแถลงการว่าอิหร่านโจมตีอิสราเอลถึง2ครั้งและต้องจ่ายราคาสำหรับสิ่งนั้นเรามุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของสงครามในฉนวนกาซาและเลบานอนอิหร่านเป็นฝ่ายผลักดันให้เกิดการยกระดับความรุนแรงในภูมิภาคนี้ต่อไปหากรัฐบาลอิหร่านทำผิดพลาดด้วยการเริ่มการทวีความรุนแรงรอบใหม่เราก็พร้อมที่จะตอบโต้ข้อความของเราชัดเจนทุกคนที่คุกคามรัฐอิสราเอลและพยายามลากภูมิภาคนี้เข้าสู่การทวีความรุนแรงมากขึ้นจะต้องจ่ายราคาที่แพงมากเราแสดงเห็นในวันนี้ว่าเรามีความสามารถและก็ความมุ่งมั่นในการดำเนินการอย่างเด็ดขาดและเราเตรียมพร้อมที่จะปกป้องอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลทั้งในการรุกและรับความได้เปรียบของกองกำลัง IDF หรือว่ากองทัพอิสราเอลนะครับก็คือข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำสูงทำให้กองกำลัง IDF สามารถที่จะโจมตีโรงงานผลิตอาวุธ ที่อิหร่านไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาทดแทนได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับซึ่งอยู่เบื้องหลังการผลิตขีปนาวุธพื้นสู่พื้นพิสัยไกล ของกองกำลังอิหร่าน ซึ่งอาวุธเหล่านี้เป็นสิ่งที่อิหร่านได้เปรียบคู่ต่อสู้ของพวกเขาเป็นอย่างมากนะครับซึ่งถ้าหากว่าโรงงานเหล่านี้ถูกโจมตีแล้วก็ถูกทำลายและอิหร่านไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาทดแทนได้ในระยะเวลาอันสั้น ก็จะทำให้อิสราเอล ก็จะได้เปรียบ ในสถานการณ์ในขณะนี้นะครับกองทัพอิสราเอลระบุว่าพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีเสนาธิการกองทัพบกอยู่ใต้ฐานทัพคียาเพื่อสั่งการโจมตีจากศูนย์บัญชาการกองทัพอากาศอิสราเอลโดยมีพลตรีโทเมอร์บลาผู้บัญชาการกองทัพอากาศอิสราเอลเป็นผู้บัญชาการ โดยในแถลงการระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านระบุว่าอิสราเอลโจมตีเป้าหมายทางทหารในเตหะรานคูเชสถานและก็อีลัมเสียงระเบิดดังที่ได้ยินรอบๆเตหะรานมีความหมายเกี่ยวข้องกับการโจมตีและการใช้งานระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านนะครับ เพื่อต่อต้านฝูงเครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอล ที่โจมตีหลายแห่งรอบเมืองเตหะรานกองทัพอากาศของอิสราเอลก็ไม่ได้โจมตีโรงงานนิวเคลียร์หรือว่าแหล่งน้ำมันของอิหร่านนะครับแต่ว่ามุ่งเป้าไปที่เป้าหมายทางทหารของอิหร่านเพราะว่าถ้าหากว่า โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน อาจจะสร้างความเสียหาย เพิ่มขึ้นมาได้อย่างใหญ่หลวงนะครับเพราะว่าสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์อาจจะแพร่กระจายไปยังบริเวณและก็ประเทศใกล้เคียง ทำให้ประชาชนในภูมิภาคนี้เดือดร้อนนะครับและถ้าหากไปโจมตีแหล่งน้ำมันของอิหร่านก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันอาจจะสูงมากขึ้นนะครับ ทั่วโลกอาจจะได้รับผลกระทบ เป็นวงกว้าง และอิสราเอลอาจจะถูกโจมตีในเรื่องของการทำให้ราคาน้ำมันสูงมากขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของอเมริกากดดันอิสราเอลไม่ให้โจมตีสถานที่ผลิตนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือว่าแหล่งน้ำมันของอิหร่านนะครับขณะเดียวกันก็สนับสนุนสิทธิ์ของอิสราเอลในการตอบสนองต่อการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่านเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ